ชื่อช่องเราเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนเป็นใบเตย Family แล้วค่ะ รอบนี้เราจะพาเวทมนต์ไปเดินห้างครั้งแรก สระผมเลย
เย้
สระผมเลยสระผมเลย
เลย โอเคโอเคแต่ผมเลยแต่ผมอันนี้กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
มาเพื่อช้อปปิ้ง มาเพื่อช้อปปิ้งพ่อ
ดีที่สุด
เตรียม money ด้วยค่ะ
ไหนที่น้องเวทมนต์ยกมือขึ้น
ลูกสาวคล่องตัวมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ไม่งอแงคล่องตัว ดูเขาเดินสบาย ไม่แบบงุ้งงิ้งอ่ะ ไม่งี่เง่าช่วงนี้เป็นวัยที่เขาแบบเคลื่อนไหวตลอดเวลา ไม่มีการอยู่นิ่งใด ๆ เลย เห็นได้จากวิดีโอทั้งหมดนะคะ เขาสบายจริงๆนะ แนะนำพ่อแม่ทุกคนเลยที่เป็นพ่อแม่มือใหม่ Morning ค่ะทุกๆคน พี่เป็นมน Morning ตื่นเช้าก็รื้อของเล่นเลยค่ะ ช่วงนี้ก็จะดีมากค่ะ ไม่งองแง บางทีคุณแม่เข้ามาได้ยินเสียงประตูก็ลุกขึ้นเองได้เลย แล้วก็มีการช่วยป้าดุกพี่เลี้ยงเนี่ยเก็บตุ๊กตาเก็บของพับผ้าอะไรอย่างนี้ด้วย ส่งตุ๊กตาให้เก็บลงในกล่องของเล่นอะไรอย่างนี้นะคะ อายะ วันนี้กะว่าคลายล็อกดาวน์แล้วก็ว่าจะออกไปซื้อของนะคะ ไปช้อปปิ้งหน่อย เพราะว่าลูกสาวเนี่ยเดินได้แล้ว อยากพาเขาเนี่ยไปแบบหัดเดินให้คล่องเท้า ใช้รองเท้าให้รู้จักการทรงตัวอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆเลยนะคะ คุณหมอก็แนะนำมาก็เลยต้องพาไปเดินหน่อยค่ะ รอบนี้เราจะพาเวทมนต์ไปเดินห้างครั้งแรก
ที่ห้าง
ไอคอนสยามค่ะ ค่ะแล้ววันนี้ก่อนที่เราจะไปช้อปปิ้งกันนะคะ ครอบครัวของใบเตยนะคะ ก็ได้รับภารกิจจาก MamyPoko นะคะ ให้ไปเปิดกล่องค่ะ ครั้งแรกในประเทศไทยกับที่นี่ที่แรกนะคะผ้าอ้อมนวัตกรรมใหม่จาก MamyPoko ค่ะ ไปเปิดกันเลยค่ะ
ว้า
แกะกันเลยค่ะ 1 2 3
มา ฮึบ ไหนดูซิที่แรกว่าเขาส่งอะไรมานะครับ ครั้งแรกนวัตกรรมผ้าอ้อมลดอุณหภูมิเย็นสบายแห้งไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับ ขอบเอวระบายเหงื่อ ลดอุณหภูมิถึง 2 องศาเลยนะ
2 องศาจะเย็นสบายมากขึ้นแห้งไม่เหนียวเหนอะหนะให้เขาคล่องตัวยังไงก็ยังสบายอยู่นะคะ
ครับ อืม อืม
ไม่เป็นผื่นไม่เป็นอะไรอย่างนี้ มีซึมซับแบบ speed air wave ด้วยคุณพ่
โอ้
อ
คือครบเลยใส่แล้วลูกอารมณ์ดี
ใช่ตัวที่รัดขาตรงนี้นะก็จะเป็นแบบ
อ่า
double lock มากขึ้นนะคะ
ก็คือล็อกกระชับเข้าไปเลย
ใช่ขอบขา double lock เนี่ยทำให้กระชับนะคะไม่แบบว่ามีการหลวมหรือฉี่อะไรไหลออกมาอะไรอย่างนี้ดีมาก
ครับ อืม เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยที่รัก
น่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักไม่น่ารักเดี๋ยวดูนะ มีคนจะมาหยิบแล้ว ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไอ้ยาเอาไม่เป็นไร
ของขวัญจาก MamyPoko ค่ะ
โอเค
นี่นะคะจะบอกว่าผ้าอ้อมตัวใหม่ครั้งแรกในไทยตัวนี้นะป๊าป๊า
ครับผม
นอกจากลดอุณหภูมิภายในผ้าอ้อม 2 องศาแล้วนะ
นี่ไง อืม
ขอบเอวของเขานะคะ สีฟ้าเนี่ยออกแบบมานะคะ เพื่อให้ระบายเหงื่อนะคะ
ถูกต้อง
ได้อย่างดีนะคะนี่
อ่า
น่ารักมากๆเลย
และที่สำคัญป๊าป๊าชอบมากก็คือมีลายการ์ตูนต่างๆกันไป
ใช่ มีลายการ์ตูนที่เป็นการเสริมสร้างพัฒนาการให้กับลูกน้อยของเราด้วยนะคะ
ถูกต้อง
ขอบขาของเขาก็จะเป็น double lock นะคะนี่มากขึ้นด้วย
อือ ฮึ ล็อกสองชั้นไปเลย ตอบโจทย์อากาศร้อนของเมืองไทยมากเลยนะอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าเขามีขอบเอวระบายเหงื่อนะคะทำให้ผิวของลูกเราเนี่ยเย็นสบายแห้งไม่เหนียวเหนอะหนะลูกเราสบายตัวตลอดเวลาเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะพาน้องเวทมนต์นะคะ ไปอาบน้ำกันแล้วก็นี่เลยนะคะ เปลี่ยนใส่ผ้าอ้อมนะคะ MamyPoko Pants Premium Extra Dry ครั้งแรกในประเทศไทยแล้วก็น่าจะเป็นคนแรกด้วยนะคะ ที่ได้ใส่ผ้าอ้อมที่ดีแบบนี้ไปค่ะลูกสาวไปกันค่ะ
อ่ะ
สระผมเล
เย้เดี๋ยว
ย สระผมเลยสระผมเลย
เลย โอเคโอเคแต่ผมเลยแต่ผมไอ้กิ๊กกิ๊กกิ๊ก
นี่ใส่อันใหม่นะคะหนึ่งข้างสองข้าง น่ารักจังเลย ลายน่ารักไหมคะ น่ารักจังเลยอ่ะ stand up stand up โอเค one two three นี่นะคะตัวผ้าอ้อม MamyPoko Pants Premium Extra Dry เขามีนวัตกรรมขอบเอวระบายเหงื่อ ที่มีการทำงานแบบ 4 step ด้วยกัน นั่นก็คือการดูดซับเหงื่อ การกระจายตัวอย่างรวดเร็วนะคะ การระเหยออกง่าย และการระบายเหงื่อและความชื้นรอบทิศทางค่ะ ลูกน้อยของเราต้อง happy สุดๆ แน่นอนเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันค่ะ ใส่ชุดนี้นะ โอเค ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้คนนี้นะคะ รู้สึกเหมือนจะหลับก็เลยให้นั่งรถเข็นก่อน พอตื่นก็จะให้เดินค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้จะเดินกี่ช็อปนะคะ ลูกสาวแต่ตอนนี้ sleep ก่อน
แล้วแม่ล่ะคะจะเดินกี่ช็อป
ที่สุดมาเพื่อช้อปปิ้ง มาเพื่อช้อปปิ้ง
ก็เดินตามเมียครับ
โห
พ่อ
ดีที่สุด
เตรียม money ด้วยค่ะ
อุ๊ย
ไม่มีครับ
ไม่มีอะไรคะ ห้ามไม่มีค่ะ
พูดที่นางชอบ เรียกอะไรนะคะ
ป้าเรียกแม่ว่าป้าเพราะแม่ดูแก่
เรียกแม่ว่าป้า
ไหนที่น้องเวทมนต์ยกมือขึ้น
คนไหนชื่อน้องเวทมนต์ยกมือขึ้น แม่เป็นไงบ้างเขาเดินห้างวันนี้
happy มากค่ะ แม่ได้ซื้อของที่อยากได้หมดเลยวันนี้ แล้วก็ได้พาลูกสาวมาเดิน ลูกสาวคล่องตัวมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ไม่งอแง แล้วก็คล่องตัว ดูเขาเดินสบาย ไม่แบบงุ้งงิ้งอ่ะ ไม่งี่เง่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามีผ้าอ้อมตัวใหม่ล่าสุด MamyPoko ค่ะเวทมนต์ก็เดินมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้เวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วค่ะ ไปเปลี่ยนผ้าอ้อมกันลูกสาวไป นี่นะคะจะบอกว่าพอเป็นแพนแล้วอ่ะมันใส่ง่าย ลายก็น่ารักมากตัวขอบของเขานะคะ ก็จะระบายเหงื่อนะคะ และที่สำคัญเนี่ยตัวผ้าอ้อมก็จะลดอุณหภูมิความร้อนได้ถึง 2 องศาเลยค่ะ มาลูกมา อย่าคิดว่าการมาเดินห้างในห้องแอร์เนี่ยก้นเด็กจะไม่อับชื้นนะป๊าป๊าเพราะว่า
อืม เหรอ
เขาอ่ะจะได้รับการอับชื้นเพราะการเผาผลาญของเขาและที่สำคัญเวลาเขาฉี่มันก็จะมีแบบอุณหภูมิความร้อนอยู่ในตัวฉี่ของลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยผ้าอ้อมสำคัญมาก
อืม ครับผม แล้วโดยเฉพาะเลยนะฟังก์ชันการระบายเหงื่อเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะหมามี
ใช่ค่ะ
สำหรับผ้าอ้อมเนี่ย
ถูกต้องเลย เพราะว่าถ้าเขาระบายเหงื่อได้ดีเนี่ยเขาก็จะไม่เหนียวไม่อับชื้นไม่ซึมเปื้อนนะคะ แล้วก็จะเดินห้างอย่างสบายใจไม่มีการระคายเคืองใดๆในผิวของก้นลูกเราแน่นอนค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ แล้วเนี่ยเวทมนต์เนี่ยก็อยากจะเดินคล่องตัว เพราะว่ายิ่งเป็นฟังก์ชันที่เป็นกางเกงเป็น pants ด้วยแล้วนะคะทำให้ทุกอย่างเนี่ยสะดวกสบายมากขึ้น ลูกสาวก็คล่องตัวมากๆค่ะ
ต้องขอบคุณด้วยช่วงนี้พอดีเลยเพราะว่าเวทมนต์เนี่ยเพิ่งเดินได้ไม่นานนี้แล้วตอนนี้ก็คือเดินไม่หยุดนะครับก็คือจะเอารองเท้าให้ทั้งแม่แล้วก็แม่นมให้ตลอดว่าฉันจะเดินฉันจะเดินเพราะฉะนั้นเนี่ยการเสียดสีการระบายต่างๆเนี่ยโอ้โหMamyPoko
ใช่
รุ่นใหม่ล่าสุดตัวนี้ทำได้ดีมากเลยครับ
ตอบโจทย์
คุณพ่อเวลาลูกดื้อรู้สึกยังไงบ้าง
โอเคเขาก็ยังเด็กอยู่นะครับ
เคยมีอาการที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยดื้อจนเราโมโหไหม
ไม่เคยนะเมียเนี่ยนิดนึงเราก็โมโหแล้วแต่กับลูกได้หมด
ก็ถึงบ้านแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวลูกสาวค่ะ อาบน้ำเตรียมตัวเข้านอนนะคะ ไปค่ะ เมื่อกี้หลับมาในรถ เดี๋ยวอาบน้ำแล้วเดี๋ยวคงจะหลับแล้ว เพราะวันนี้ซนทั้งวันเลย happy มาก นี่นะคะทั้งวันของเขากลับมาก็ต้องใส่ MamyPoko Pants Premium Extra Dry ตัวนี้นะคะ ขอบเอวเขาเนี่ยแบบระบายเหงื่อได้ดีมากนะคะ
ถูกต้อง
ไม่อับชื้นไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะทำให้ก้นของลูกเราเนี่ยแห้งสบายไม่ซึมเปื้อนด้วย ขอบตรงขาเนี่ยเป็น double lock ป้องกันอย่างดีไม่ว่าจะเป็นรอยรูรั่วต่างๆอะไรอย่างนี้เนาะเวลาบางทีเขาฉี่แล้วมันหลวมอะไรอย่างเงี้ย
บาง บาง บาง
ก็จะเป็นรอยฉี่ไหลออกมาอย่างเงี้ยตัวเนี้ยอย่างดีมากๆนะคะ
ใช่ แล้วบางอันที่เราใช้ก่อนหน้านี้ก็คือถ้าสมมติลูกเราอึหรือฉี่แล้วทิ้งไว้สักแบบ2-3 ชั่วโมงอาจจะมีผื่นแดงแต่อันนี้ไม่มีเลย
จะบอกว่าก้นลูกของเราอ่ะไม่เหนียวเหนอะหนะไม่มีการชื้นใดๆเลยที่รักขาเพราะว่าตัวผ้าอ้อมนะคะ
ใช่ อืม
MamyPoko Pants Premium Extra Dry ตัวนี้นะคะ
อืม
ช่วยลดอุณหภูมิเนี่ยถึง2องศาเลยทีเดียวนะคะ
อือฮึ
ค่ะอย่างที่ใบเตยได้เกริ่นไปตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าตัวนี้นะคะเป็นผ้าอ้อมที่เข้ามารายแรกของไทยเลย
ครับ อืม
นะคะที่เป็นผ้าอ้อมแบบลดอุณหภูมิ2องศาและที่สำคัญเนี่ยขอบเอวเนี่ยระบายเหงื่อได้ดีมากๆเลยนะคะพ่อช่วงนี้เป็นวัยที่เขาแบบเคลื่อนไหวตลอดเวลาไม่มีการอยู่นิ่งใดๆเลยเห็นได้จากวิดีโอทั้งหมดนะคะ
ครับผม อืม
<laughs> ค่ะก็อย่างวันนี้เนาะทั้งวันเลยลูกสาวนะคะก้นแห้งสบายตัวไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ซึมเปื้อนใดๆเลย
อืม อืม อืม
รู้สึกจริงๆว่าเขาสบายจริงๆนะ
ครับ
คือเอาจริงๆอะแนะนำพ่อแม่ทุกคนเลยที่เป็นพ่อแม่มือใหม่เราจะต้องแบบลองผิดลองถูกกันเยอะแต่เชื่อว่าใช้อันนี้อันเดียวอะ
ต้อง อืม
จบแน่นอนเพราะว่าแค่สัมผัสตัวผ้าอ้อมเขาก็คือดีมากๆอยู่แล้วแล้วก็เลือกไปเถอะค่ะสำหรับสิ่งดีๆสำหรับลูกเราเพราะว่าไม่ต้องลองเยอะตัวเดียวจบจริงๆใครสนใจอยากซื้อนะคะแม่แนะนำเลยซื้อลองกันเลยนะคะตอนนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยเลยหรือว่าถนัดซื้อออนไลน์นะคะช่องทางออนไลน์ตามลิงก์ที่ให้ไปเลยค่ะ
ครับผม ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติดตามข่าวสารได้ที่ Line แอดนี้เลยนะครับ Mamy Poko TH นั่นเองนะครับผม
ใช่ค่ะ
วันนี้เราทั้ง 3 คนขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามดูครอบครัวของเรานะครับ น้องเวทมนต์นะฮะก็อย่าลืมนะครับดูได้ที่นะครับผม MagicsStory นั่นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอลาไปแก่น
เดี๋ยว
เอายังเหรอ
ชื่อช่องเราเปลี่ยนแล้วนะ
เอาเปลี่ยนแล้วเหรอเป็น
เปลี่ยนเป็นใบเตย Family แล้วค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครอบครัวเราด้วยนะครับผม วันนี้ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ
ทุจ้า สวัสดีค่ะ
ทูจ้า
โอเค
ทูจ้า Magic Story
Magic Story